มันเป็นเรื่อง จริงของธรรมชาติชัดเจนเด็ดขาดอยู่แล้วไม่ต้องไปคิดไม่ต้องไปคำนวณ เหลืออยู่แต่ที่จะดูลงไปตรงๆหากแต่ว่าดูด้วยปัญญาจักษุมองด้วยปัญญาจักษุไม่ใช่ไอ้ตาเนื้อเนื้ออย่างนี้ แล้วก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ นี่คือการที่จะ ศึกษาพระพุทธศาสนาให้ถึงตัวพระพุทธศาสนา มีเพียงเท่านี้และท่านก็สอนกันอยู่ เพียงพอแล้ว ให้ดูลงไปที่ความทุกข์ที่เหตุให้เกิดทุกข์ อย่าไปคิดเอาเอง แต่ให้ดูให้เห็นตัวธรรมชาติที่มันมีอยู่จริง เราจึง คิดกันเสียใหม่ให้ปรับปรุงกันเสียใหม่ สำหรับการศึกษาที่มัน ผิดฟ้าผิดตัวคลานต้วมเตี้ยมบ้าหลังทางไหนก็ไม่รู้ น่าจะเอามาล่ออย่างยิ่ง จึงเอามาล่อไว้ในวันนี้ คือการศึกษาของพวกเราที่มันไม่ถูกเรื่องกับของพระพุทธเจ้า ไม่ถูกเรื่องของธรรมชาติไม่ถูกเรื่องของความจริง เอาละเป็นอันว่าสรุปความว่าจะศึกษาพระพุทธศาสนาต้องดูลงไปที่ตัวความทุกข์ ดูให้เห็นชัดจะเห็นว่าไอ้ตัวกูนั่นเอง ก็ออกมาจากอนุสัย คืออวิชชานุสัย ที่เคยชินมากเกินไป ในขันธสันดาน ที่นี้ก็ จะพูดกันโดยหัวข้อ ต่อไปอีก เป็นเรื่องเน้น ว่าเรา ใช้คำว่าเรา ก็คือ คำสมมติหรือบัญญัติ เรียกร่างกายชีวิตจิตใจนี่ว่าเรา และเรา ก็มีปัญหาขึ้นมาทันที ว่าเรานี่มันเป็นกิเลส หรือว่าเรานี่มันควรจะเป็นความว่าง จากกิเลส ตามที่พูดมาแล้วก็พอจะทำให้เข้าใจได้ว่าบางเวลามันเกิดกิเลสขึ้นมา บางเวลามันว่างจากกิเลสอยู่ ที่เรียกว่าอนุสัยนั้นไม่ใช่เป็นกิเลสที่นอน นอนคุดคู้อยู่ใน สันดานหรืออะไรไม่ใช่มันเพิ่งเกิดเหมือนกัน มันเพียงแต่มีความเคยชินความเหมาะสมที่จะเกิดนั่นแหละสะสมเอาไว้มาก เราก็ไม่ได้เกิดอนุสัยหรือเกิดกิเลสประเภท ภายนอกเนี่ยอยู่ตลอดเวลา เรามีเวลาที่ว่างจากกิเลส ขอให้ทำจิตใจให้เป็นธรรมหน่อยอย่าลำเอียง จะเห็นว่าบางเวลาเราก็ว่างจากกิเลสบางเวลาเราก็เกิดกิเลส นี่ถ้าจะมีตัวเรากันบ้าง เอาตรงไหนเป็นตัวเรา นี่ สำหรับผู้ที่รู้แล้วหรือมีจิตใจที่สว่างไสวแล้ว ก็คงจะตอบออกมาได้ว่าเราควรจะเอา เวลาที่มันระยะเวลาที่มันว่างจากกิเลสนั่นแหละว่ามันเป็นตัวเรา เพราะมันน่าดูหน่อย คือไม่มีกิเลสแล้วเอาเป็นตัวเรา แต่แล้วความจริงมันไม่ไม่เป็นอย่างนั้นตามธรรมชาติมันไม่เป็นอย่างนั้นมันเอาตัวเราที่กิเลสทุกทีไป เกิดความรู้สึกว่าตัวเราทีไรนั่นคือความรู้สึกของกิเลส เราก็เอาตัวเราที่กิเลสเอากิเลสเป็นตัวเราทุกทีไป ไม่เคยเอาระยะเวลาที่ไอ้ นามรูปนี่มัน ว่างจากกิเลสนั่นว่าเป็นตัวเรา นี่โง่หรือฉลาด ลองคิดดู มันนำไปสู่ความผิดพลาดอย่างอื่นอีกคือทำให้เกิดความรู้สึกว่าเราเนี่ยมีกิเลสอยู่เป็นพื้นฐาน ตลอดเวลาไม่ว่างจากกิเลสเลย ที่คนหนึ่งบอกว่าไม่เห็นด้วย เรา มีความว่างจากกิเลสเป็นพื้นฐานกิเลสเพิ่งเกิด เป็นครั้งเป็นคราวประเดี๋ยวประดาว อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าจิตนี่ประภัสสร เพิ่งเศร้าหมองเมื่ออุปกิเลสหรือกิเลสนี่มันเป็น ของใหม่ แทรกเข้ามา นั่นจะต้องศึกษาข้อนี้เข้าใจ ว่ามันอย่างไรกันแน่ อาตมาอยากจะ ให้มอง อย่างที่อาตมา มอง คือมองกันไปในแง่ที่ว่า เรามีความว่างจากกิเลสอยู่เป็นพื้นฐาน และกิเลสมันเพิ่งเกิด มันก็ง่ายนิดเดียวที่จะระวัง อย่าให้มันเกิด เพราะมันจะมาเกิดเป็นครั้งเป็นคราวชั่วประเดี๋ยวประดาวมันก็ควรจะระวังได้ ถ้าเราฝึกฝนสติปัญญาให้มันเพียงพอ พอมีหลักการอย่างนี้มันก็เกิดการง่าย หรือสะดวกในการที่จะปฏิบัติ จะพูดได้เลยว่าเรามี นิพพานเป็นพื้นฐาน จิตของเราจะเย็นอยู่ตามธรรมชาติ ที่เป็นนิพพานน้อยๆ คือไม่ใช่ไม่ใช่นิพพานจริง แต่เป็นนิพพานในความหมายอย่างเดียวกันคือยังไม่ร้อนยังไม่เป็นทุกข์ยังเย็นอยู่ตามธรรมชาติ นี่เรียกว่ามีนิพพานเป็นพื้นฐาน ส่วนสังสารวัฏที่ปรุงเป็นกิเลสนั่นเพิ่งมีมาเป็นครั้งเป็นคราวประเดี๋ยวประดาว เอาละนี่ยอมรับว่าไม่เหมือนกับที่เขาสอนกันอยู่ทั่วๆไป เขาสอนกันอยู่อย่างอื่น เรามีวัฏสงสารที่ยืดยาวไม่เคยขาดตอน มีเป็นพื้นฐาน มาบอกว่าไม่จริง มีพระนิพพานเป็นพื้นฐานสังสารวัฏเพิ่งมีเพิ่งเกิด ที่จะเอาฝ่ายจะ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 เล่นด้วย ฝ่ายไหนก็เอาสิแล้วเหมือนกับมันเหมือนกับเล่นการพนัน มันจะไปรู้ผลกันข้างหน้า ว่าอะไรจะเป็นอย่างไร จะพูดอีกทีหนึ่งก็จะพูดว่าเรามีความว่างแห่งจิต เป็นพื้นฐาน ความวุ่นแห่งจิตนั้นเพิ่งเกิดเป็นครั้งเป็นคราวชั่วประเดี๋ยวประดาว ตามบทพระบาลีที่ว่าจิตนี้ประภัสสรนั่นแหละ นั่นพูดไปเสียเลยว่าจิตนี้มีความว่างเป็นพื้นฐาน มีความวุ่น เป็นของ มาเป็นครั้งคราวประเดี๋ยวประดาว